สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Nicha.tarot ช่องที่จะเต็มไปด้วยความผ่อนคลายสบายใจ เริ่มต้นเช้าวันใหม่ด้วยพลังงานของรอยยิ้มใสๆ ยิ้มก่อนแล้วความโชคดีจะตามมา รู้สึกดีก่อนและความโชคดีและของขวัญจะตามมา วันนี้เป็นข้อความนำทางจาก Number of God ส่งข้อความพลังงานถึงคุณในเช้าวันนี้ ข้อความนำทางเริ่มต้นเช้าวันใหม่ ขอให้คุณพบเจอแต่เรื่องราวดีๆ พบคนใจดี เดินทางไปทิศไหนก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัย เดินทางไปติดต่องาน ไปติดต่อธุรกิจใดๆ ก็ขอให้ประสบความสำเร็จ พบเพื่อนร่วมงานที่ดี พบแต่คนที่ใจดีและใจดีกับตัวคุณเองให้มากๆในเช้าวันใหม่ เริ่มต้นเช้าวันนี้ด้วยข้อความจาก Number of God ส่งถึงคุณในวันนี้นะคะ ห้าห้าห้า จงกล้าหาญและเข้มแข็งเถิด เพราะท่านกำลังจะมีชัยชนะ เช้าวันนี้เต็มไปด้วยพลังงานของความเชื่อมั่น มั่นใจ มั่นคง มั่นคงในความรัก ในความสุข ในความสบายใจนะคะ วันนี้เลข หนึ่งห้า และ ห้าห้า เป็นพลังงานของความเข้มแข็ง ความเชื่อมั่น และศรัทธา ขอให้เชื่อว่าคุณกำลังจะมีชัยชนะ และในทุกๆวันที่เราได้ตื่นขึ้นมา นั่นคือชัยชนะ และที่สุด สามสามสาม จงแยกแยะ ในสิ่งที่ดี ชั่วอย่างสม่ำเสมอ อีกหนึ่งข้อความถึงคุณนะคะ เก้าเก้าเก้า จงนิ่งเสียแล้วรู้ว่าเราคือพระเจ้า พระเจ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์นางฟ้าเทวดา คอยส่งพลังงานดีๆ และส่งต่อเรื่องราวดีๆให้คุณเสมอนะคะ ก้าวต่อไปในเช้าวันใหม่ด้วยความเชื่อมั่น และเชื่อว่าคุณเป็นคนใจดี คุณเป็นคนน่ารัก คุณเชื่อมั่นและศรัทธาในคุณงามความดีอยู่เสมอ ท่านกำลังจะบอกคุณว่าจงเป็นพยานในความดีงาม เพราะความดีงามนั้นจะไม่มีใครสามารถพรากความดีงามไปจากหัวใจของคุณได้นะคะ ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหน ไม่ว่าคุณจะทำอะไร ความดีงามนั้นอยู่ในหัวใจคุณ คุณงดงามเสมอ ขอให้เชื่อมั่นในพลังงานความดีของคุณเองนะคะ สิ่งดีๆ สิ่งต่างๆ เรื่องราวดีๆ ทุกสิ่งกำลังอวยพรให้หัวใจที่ดีของคุณ งดงามอยู่เสมอนะคะ วันนี้เราให้พี่ไพ่ทารอตสำรับนี้ ส่งพลังงานของความโชคดีถึงคุณในเช้าวันดีๆแบบนี้ให้คุณได้มีรอยยิ้มและมีกำลังใจที่ดีนะคะ เริ่มต้น ที่จะยิ้ม เริ่มต้นที่จะสดใส เริ่มต้นที่จะร่าเริง และเริ่มต้นที่จะหันกลับมารักตัวเองให้มากกว่าเมื่อวานนะคะ เรื่องราวใดคะ หกดาบคือการ move on เคลื่อนย้าย ปรับเปลี่ยน พื้นที่ปรับเปลี่ยนพลังงานในหัวใจของเรา คุณจะได้ย้ายตำแหน่งไปสู่สิ่งที่ดีกว่า คุณจะได้ย้ายออกจากจุดที่ไม่เป็นตัวคุณ จุดที่ทำให้คุณรู้สึกอึดอัดและยากลำบากใจ ครับที่อยู่ได้ครับใจอยู่ยาก นี่คือสัจธรรมที่แท้จริง เส้นทางใหม่ที่คุณจะเลือกนับจากนี้ไป ขอให้ถามหัวใจของคุณ ว่าจุดไหนที่คุณอยู่แล้ว คุณเป็นตัวเองได้อย่างร้อยเปอร์เซ็นต์ จุดไหนที่ทำให้คุณมีความสุข และจุดไหนที่ทำให้คุณมีความสบายใจ เลือกจุดนั้นนะคะ คุณเลือกใหม่ได้ คุณสามารถเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งทุกอย่างได้ใหม่ เมื่อเรามีโอกาสในวันนี้อีกครั้ง วันนี้ดีที่สุด วันนี้คือปัจจุบันที่จะสามารถเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งทุกอย่างได้ คุณมีพลังที่จะเปลี่ยนแปลงและคุณมีพลังที่จะก้าวข้ามอุปสรรค ก้าวข้ามปัญหา นำพาตัวเอง นำพาคนที่คุณรัก ไปอยู่ในจุดที่คุณต้องการ ไปอยู่ในจุดที่คุณปรารถนานะคะ หกดาบคือการต่อสู้ สิ่งหนึ่งที่เราจะถามตัวเองว่าในวันนี้สิ่งที่เรากำลังต่อสู้ นั่นเรากำลังต่อสู้เพื่อสิ่งที่เรารัก หรือว่าเรากำลังต่อสู้ในสิ่งที่เราเองก็ไม่ต้องการเช่นกัน เราสามารถเลือกได้ต่อสู้และทำในสิ่งที่คุณรักและสิ่งที่คุณปรารถนานะคะ อีกข้อความถึงคุณ แปดถ้วยคือการก้าวข้ามและนำพาตัวเองไปสู่ความสุข ไปสู่ความรัก ให้ความรักนำทาง ให้ความสบายใจนำทาง นำพาตัวเองไปอยู่ในจุดที่ใช่ตัวคุณจริงๆ แปดถ้วย ถ้ามองในมุมของทางโลก คุณก็มีความสุขและคุณก็มีพร้อมทุกสิ่ง แต่สิ่งที่อยู่ในหัวใจคุณจริงๆ นั่นยังไม่ใช่ตัวคุณ ถามหัวใจตัวเอง และคุณสามารถเปลี่ยนแปลงเริ่มต้นใหม่ ย้าย และตัดสินใจที่จะเปลี่ยนแปลงทำในสิ่งที่แตกต่างออกไปถึงแม้จะเป็นเส้นทางที่เราจะต้องเดินไปเพียงลำพัง แต่นั่นคือเส้นทางที่คุณเลือกและเส้นทางที่คุณจะตัดสินใจเชื่อมั่นเข้มแข็งและก้าวหน้าต่อไป เพราะหัวใจของคุณมาเพื่อที่จะเจริญเติบโตและงดงามนะคะ สิ่งใดอีกคะที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณ Judgment ถึงเวลาแล้วที่ชีวิตของคุณจะได้ฟื้นคืนกลับมาให้มีชีวิตชีวาและสดใสอีกครั้ง เป็นช่วงเวลาของการประกาศผล สิ่งที่เราได้ทำ สิ่งที่เราได้สั่งสมมา ช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่การปรับเปลี่ยนการเคลื่อนย้าย ไม่ว่าจะเป็นพลังงานหรือดวงดาว ทุกสิ่งทุกอย่างถึงเวลาที่เหมาะสมเวลาที่ใช่ ชีวิตของคุณนับจากนี้ไปจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปนะคะ สิ่งที่คุณหวังสิ่งที่คุณรอคอย สิ่งนั้นกำลังจะถึงเวลาและเป็นช่วงเวลาที่คุณจะได้รับผลของคุณงามความดีที่คุณได้ทำไว้นะคะ สิ่งใดอีกคะที่จะทำให้คุณรู้สึกสบายใจ Page of Pentacles คุณจะได้มีความมั่นคง คุณจะได้สดใส คุณจะได้ทำในสิ่งที่คุณรัก สิ่งที่คุณปรารถนา และสิ่งที่คุณเก็บไว้ในใจ คุณจะได้ริเริ่มทำหัวใจของเด็กน้อย ที่อยู่ในหัวใจของคุณ เขาอยากทำในบางสิ่งที่เขาอยากทำ และคุณจะได้เริ่มทำสิ่งใหม่ๆ จะมีโอกาสใหม่ๆ จะมีงานชิ้นใหม่ให้คุณได้เริ่มทำนะคะ ขอให้เชื่อมั่นว่าคุณพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงและเรื่องราวดีๆ จะอยู่จักรวาลกำลังจะส่งของขวัญส่งเรื่องราวดีๆมาให้คุณ เพียงคุณอยู่ในพื้นที่ของความสงบรักษา balance ความสมดุลในหัวใจของคุณอยู่นิ่งๆ สงบผ่อนคลายสบายใจเรื่องราวดีๆจะเข้ามาในชีวิตของคุณอย่างที่คุณคาดไม่ถึงนะคะ ใต้สำรับคือ Queen of Wands ความสำเร็จ ผู้ที่ประสบความสำเร็จในชีวิตอยู่ในจุดที่เชื่อมั่น อยู่ในจุดที่ศรัทธา อยู่ในจุดที่มีความเข้มแข็งและมีความอ่อนโยน ราชินีแห่งความสำเร็จคือพลังงานของคุณ จงเป็นพยานในความดีงาม จงเป็นพยานในความสำเร็จ จงเชื่อมั่นและศรัทธา ทุกสิ่งทุกอย่างนำพามาให้เพื่อให้คุณประสบความสำเร็จนะคะ สุขภาพที่ดี หัวใจที่ดี รอยยิ้มสดใส แสงสว่าง สีเหลืองจะทำให้หัวใจของคุณเต็มไปด้วยพลังงานของความรัก ความสำเร็จ และความสบายใจนะคะ ดอกทานตะวันแทนความหวังในเช้าวันใหม่ เชื่อมั่นว่าสิ่งดีๆจะเข้ามาในชีวิตของคุณ และคุณเป็นพลังงานของความสำเร็จ และความรักที่ดีนะคะ สุขสำเร็จ สุขสมหวัง ประสบความสำเร็จในทุกๆด้านนะคะ นิชาสวัสดีค่ะ